ทีนี้ พอเรา เข้าเรียนห้องเรียนชั้นเรียนออนไลน์ เราจะเรียนยังไงนะครับ เราก็ต้องมาที่งานของชั้นเรียนนะครับ ซึ่งทางผู้สอนก็จะแบ่งเป็น หัวข้อใหญ่ ๆ แล้วก็จะมีงานย่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้หัวข้อใหญ่ก็คือการเข้าร่วมชั้นห้องเรียน อันนี้จะเป็นการ เช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อก็จะเพิ่มเข้าไปคือการเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ ก็อ่านให้ทำอะไร การเข้าร่วมกลุ่มไลน์ ครั้งแรกคลิกดูวิธีส่งงานของกลุ่มไลน์ คลิกเข้าร่วมก็ทำตามนี้นะครับ แล้วก็ส่งงานข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันนะครับ การเข้าเรียนแต่ละสัปดาห์นะครับ ก็จะมีรายละเอียด ก็อ่านรายละเอียดนะครับ บางทีก็จะมีลิงก์ เนี่ยสีน้ำเงินนี่คลิกเข้าไปดูครับ คลิกเข้าไปดูว่า เขาจะแนะนำบางก็จะมีคลิปแนะนำ การทำงาน
ชั้นเรียนนะครับ
มาดูเสร็จเราก็
เข้าไปที่
คลิกไม้กลับ
Google Classroom
แล้วก็ออกมาจะไปดูหัวข้ออื่นนะครับ มีอะไรบ้างอีก ก็จะมีพวกแนะนำการเรียน อันนี้ส่วนจะเป็นเนื้อหาจะไม่มีการส่งงาน นะครับ ถ้าสงสัยก็เข้าไปดูนะครับ อาจจะคลิกดูภาพนะครับ การเปลี่ยนอีเมลนะครับ ก็จะบอกรายละเอียด รายชื่อนี้ยังเป็นค้างของเก่าอยู่นะครับ รายชื่อในเทอมนี้เราจะเอามาไว้ที่กลุ่มไลน์นี้นะครับ รายชื่อจะอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้กลุ่มนี้ยังไม่เอาเข้ามานะครับ ไปดู วิธีส่งงานนะครับ ส่งงานอะไรบ้าง บางทีเราจะมีการส่งงาน เราก็มาอ่านดูนะครับ ส่งงานแบบวิธีไหนบ้าง ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาไม่มีงานส่ง แต่ถ้าเป็นตรงนี้นะครับ ก็จะมีเนื้อหานะครับ นี่ครับ ก็จะมีลิงก์ให้คลิกด้านล่าง หรือบางทีก็จะมีคลิปให้ศึกษาด้านล่างนะครับ หรือคลิปบางทีก็ทำเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วแต่ ลักษณะงานนะครับ ถ้าเป็นสีเทานี่แสดงว่าเราได้ส่งงานเขาแล้วนะครับ นี่งานของเราเนี่ยงานของเราเราได้ส่งไปแล้ว ในฐานะนักเรียนนะครับ ส่วนเนื้อหานี่ก็ทำความรู้จักบอร์ดอย่างนี้ครับ ก็จะมีคลิปให้ศึกษานะครับ ศึกษาคลิปหรือฟัง ผู้สอนสอนทาง ออนไลน์นะครับ ซึ่งเราก็จะให้ลิงก์ทาง กลุ่มไลน์ในแต่ละครั้ง ก่อนจะเข้าห้องเรียนตามตารางนะครับ หรือแล้วแต่นัดการเรียนนะครับ แล้วบันทึกความรู้ที่ได้สั้นๆ ลงใน Google Doc เราคลิกดูนะครับ คลิกไปศึกษานะครับ ให้เข้าใจหลายๆรอบหรือ สอบถามผู้สอนหรือ หรือฟังผู้สอนนะครับ ก็จะมีคลิปเยอะแยะ ทีนี้ไม่เข้าใจว่าจะส่งยังไง เราก็มาดูตรงหัวข้อการส่งงานชั้นเรียน เขาบอกให้ส่งงานแบบ doc นะฮะเราก็มาเปิดดูนะครับ ส่งงานแบบ doc ส่งแบบนี้
วิธีการส่งงานเป็นไฟล์ Google Document นะครับ
เราก็มาดูนะครับ วิธีการส่ง
เข้าไป
นะครับ เมื่อเข้าใจเราก็มาทำการส่งแต่ละงาน ไปนะครับ ศึกษาการเชื่อมต่อบอร์ดนะครับ จากคลิป แบบทดสอบทำแบบทดสอบนี้ก็คลิกแบบทดสอบเข้าไปนะครับ เราก็ไปตอบแบบทดสอบนะครับ รายละเอียดก็มาดูคลิปอีกครั้งหนึ่งก็จะมีคลิปแนะนำนะครับ ทำแบบทดสอบ นะครับ ที่ส่งงานเป็นไฟล์ capture พอทำเสร็จก็ capture หน้าจอตรงคะแนนอย่างนี้นะครับ
ทำการ
ก็จะมีคลิปแนะนำวิธีการส่งงานในการทำแบบทดสอบนะครับ
บันทึก
อย่างนี้เป็นต้นในรายละเอียดนะครับ ของการเรียนคร่าวๆนะครับ ส่วนยังไงก็จะเพิ่มเติมในการ พบกัน ในชั้นเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ละวิชาก็คล้ายๆกันนี้ครับ ก็จะมีหัวข้อใหญ่ นะครับ งานที่ผมส่วนใหญ่จะทำไว้2ลักษณะ เป็นงานที่ต้องส่งนะครับ จะมีคะแนนให้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็แบบนี้คือเนื้อหาให้มาศึกษา นะครับ ตามความเข้าใจนะครับ ก็ไม่บังคับนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ เราก็ออกจากบทเรียนไป